สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจี๊ยบสวนธงชัยสวนสำรมนะคะ จะพาทุกคนนะคะ มาดูสวนที่ปลูกพืชแบบผสมผสาน แปลงนี้จะมีพืชพืชเขาเรียกว่าไม้ผลใต้เยอะนะคะ ทุกคน ที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นเงาะนะคะ มีเงาะมีทุเรียน มีลังสาดมีลองกองขนุนนะคะ แล้วก็มี อะไรอะมังคุดนะคะ ทุกคนเงาะกำลังติดดอกดกเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ นี่ตัวที่อยากอวดมากกว่าอย่างอื่นใดนะคะ ก็คือทุเรียนค่ะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะ ตอนนี้กำลังติดดอกก็มีแล้วก็ติดลูกแล้วก็มีนะคะ ทุกคนเดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนะคะ จะได้เห็นกันชัดๆนะคะ ทุเรียน ทุเรียนพิกัดกำแพงแสนนครปฐมนะคะ ทุกคนเห็นไหม อ่าเดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ นี่นะคะก็คือดอกตูมอยู่นะคะ ทุกคนต้นนี้อายุประมาณนะคะ เกือบใช้คำว่าเกือบสิบปี แต่ว่าตัวเลขที่แน่นอนจำไม่ได้แล้วนะคะ ทุกคนลืมนะคะ แต่ก็เกือบนะคะ อ่านี่นะคะ ให้ดูนะคะ แล้วก็ เคยได้กินลูกแล้วด้วยนะคะ บอกได้เลยว่าอร่อย ถามว่าอร่อยมาวัดว่าอร่อยก็เจ๊เป็นคนใต้ไงค่ะ กินทุเรียนใต้และกินทุเรียนจันทร์แล้วนะคะมีมีส่วนของป้าอยู่ที่จันทร์อันนี้ทุเรียนกำแพงแสนนครปฐมนะคะ อร่อย เพราะว่าเราไม่ได้ปลูกแบบเชิงการค้าหรือเชิงพาณิชย์ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้ใส่สารอะไรที่แบบว่าไปเร่งเขามากมายนะคะ ทีนี้ให้มาดูโคนทุเรียนสำหรับคนที่จะปลูกทุเรียนนะคะ โคนเขาสามารถเอาอินทรีย์วัตถุหรืออะไรอื่นใดนะคะ มาคลุมที่โคนได้แต่มีข้อห้ามข้อ ข้อห้ามข้อยกเว้นนะคะ ก็คือตรงเห็นไหมคะตรงโคนลงมานะคะ ประมาณกระถบออกมาประมาณศอกหนึ่งนะคะ ห้ามอะไรเอาไปห้ามเอาอะไรวัสดุอะไรไปคลุมเขาเด็ดขาดนะคะ ให้รากเขาทำงานแบบเปิดแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าห่างออกมาแบบนี้สามารถเอาอินทรีย์วัตถุหรือพืชหรืออะไรที่จะแบบว่าคลุมให้ความชื้นเขาได้นะคะ แต่ห้ามเด็ดขาดก็คือประมาณจากโคนออกมา อย่างน้อยหนึ่งศอกนะคะ เว้นให้เขายาอะไรไปคลุมไว้นะคะ ให้รากเขาได้ทำงานแบบเปิดนะคะ เพราะว่าทุเรียนเขาหากินรากหน้าผิวดินแบบนี้นะคะ อย่าไปกระทบกระเทือนรากเขานะคะ ห้ามฉีดยาฆ่าหญ้าตรงโคนเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะนะคะ ติดดอกเห็นไหมกิ่งเตี้ยๆก็ติดนะคะอ่าเดี๋ยวให้ดูอีกต้นนะคะ ก็มีหลายต้นเกือบสิบต้นมั้งคะนะคะ อ่ะให้ดูต้นนี้นะคะ มีในส่วนที่ ติดลูกแล้วเห็นไหมคะอ่าติดลูกแล้วแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่แบบนี้นะคะ ปกติทุเรียนสามารถผสมเกสรได้ด้วยตัวเองนะคะ แต่ทีนี้ถ้าสมมติเราทำเพื่อความชัวร์เชิงพาณิชย์หรือเชิงการค้า หรือว่าต้องการแบบปลูกไว้กิน แต่ต้องการให้ติดมากกว่าปกติ เราจะต้องพอดอกเขาบานนะคะ จะต้องช่วยกวาดดอกนะคะ กวาดเกสรดอกเขาให้เขาช่วยผสมเขานั่นเองนะคะ ดกมากนะคะ ทุกคนเห็นไหมนี่ ดอกดกมากนะคะ นี่นะคะ เป็นระยะอะไรเหมือนมะเขือพวงเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเห็นไหม ดกมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพอที่เขาติดแบบไอ้นี่แล้วเต็มที่บานแล้วอะถ้าเขาติดลูกเยอะเราก็ต้องตัดแต่งออกนะคะ ไว้ทั้งหมดไม่ได้นะคะ ทุกคนต้นเขาจะไม่ไหวนะคะ เอาที่จำเป็นเอาที่เท่าที่ต้นเขาไหวนะคะ เราก็ดูเอาว่าจะไว้สักกี่ลูกดี แต่ว่าให้ดูเห็นไหมคะ ติดเป็นพวงแบบนี้เลยนะคะ เหมือนมะเขือพวงเลยนะคะ อ่านะคะ ทุเรียนนะคะ พิกัดหนองกระทุ่มกำแพงแสนนครปฐมของสวนสมรมเรา อันนี้แม่ย่าเป็นคนทำนะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะ ความภูมิใจของแม่ย่านะคะ นี่ ตอนนี้ที่เห็นติดแล้วมีสี่ สี่ลูกสี่ผลนั่นเองนะคะ อ่านะคะ ก็พาทุกคนมาดูนะคะ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจเป็นกำลังใจให้สวนสมรมด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ